Southern HSR Phase สอง หรือโครงการรถไฟความเร็วสูงสายใต้ ระยะที่ สอง ถือว่าเป็นหนึ่งในโครงการคมนาคมที่ยิ่งใหญ่ของประเทศไทยที่ถูกจับตามองอย่างมากในปี สองพันยี่สิบสาม เพราะนี่คือก้าวสำคัญที่จะยกระดับระบบรางไทยจากการเดินทางด้วยรถไฟแบบดั้งเดิม ไปสู่การเดินทางด้วยความเร็วสูงที่เต็มไปด้วยความสะดวกสบาย ความปลอดภัยและการเชื่อมต่อที่ครอบคลุมภูมิภาคภาคใต้ทั้งหมดของประเทศ หลายคนอาจเคยได้ยินเรื่องราวของรถไฟความเร็วสูงที่เกิดขึ้นแล้วในประเทศอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นจีนหรือแม้แต่ประเทศในยุโรป แต่วันนี้ประเทศไทยเองก็กำลังเดินไปในทิศทางเดียวกัน โดยเฉพาะกับเส้นทางภาคใต้ที่ไม่เพียงแต่จะเชื่อมโยงพื้นที่เศรษฐกิจการท่องเที่ยว แต่ยังรวมถึงการค้าชายแดน การคมนาคมขนส่งสินค้า และการพัฒนาพื้นที่เมืองในอนาคต ถ้าเราย้อนกลับไปดูในภาพรวมของโครงการรถไฟความเร็วสูงในไทย จะเห็นได้ว่ารัฐบาลได้วางแผนหลายเส้นทางสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นเส้นกรุงเทพมหานครนครราชสีมาที่ต่อไปยังหนองคาย เส้นกรุงเทพมหานครระยอง เส้นกรุงเทพมหานครเชียงใหม่รวมถึงเส้นกรุงเทพมหานครหัวหินและขยายลงไปสู่ภาคใต้ และสำหรับเส้นทาง Southern HSR Phase สอง นี้ถือว่าเป็นการต่อยอดจากเส้นทางที่เริ่มต้นในระยะที่ หนึ่ง โดยมีเป้าหมายเพื่อยกระดับโครงสร้างพื้นฐานของภาคใต้ทั้งหมด รถไฟความเร็วสูงสายใต้มีความสำคัญอย่างไร ภาคใต้ของไทยถือว่าเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่สำคัญทางด้านเศรษฐกิจและความมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวในจังหวัดสำคัญ เช่นประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชสงขลาหรือการค้าชายแดนที่ด่านสะเดาจังหวัดสงขลาไปจนถึงการเชื่อมโยงกับประเทศมาเลเซียและสิงคโปร์ หากโครงการนี้เสร็จสมบูรณ์จะช่วยลดเวลาเดินทางจากกรุงเทพมหานคร ไปยังหาดใหญ่หรือชายแดนมาเลเซียได้อย่างมหาศาล จากเดิมที่ต้องใช้เวลาเดินทางหลายชั่วโมงด้วยรถไฟหรือรถยนต์ ก็จะสามารถเดินทางได้เพียงไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้น นี่คือความเปลี่ยนแปลงที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน Southern HSR Phase สอง ถูกออกแบบมาให้มีมาตรฐานความเร็วสูงสุดกว่า สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และความเร็วในการเดินรถเชิงพาณิชย์ประมาณ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งหมายความว่าเมื่อเปิดใช้งานจริง ผู้โดยสารจะสามารถเดินทางจากกรุงเทพมหานคร ไปยังหัวหินได้ภายในเวลาเพียงชั่วโมงกว่าๆ และถ้าไปถึงหาดใหญ่ก็อาจใช้เวลาเพียง สี่ถึงห้า ชั่วโมงเท่านั้นเทียบกับการนั่งรถยนต์ที่ต้องใช้เวลากว่า สิบ ชั่วโมง ถือเป็นการเปลี่ยนเกมครั้งใหญ่ของระบบคมนาคม ในปี สองพันยี่สิบสาม โครงการ Southern HSR Phase สอง ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากเพราะนี่คือปีที่มีการเร่งผลักดันในเชิงการออกแบบ รายละเอียดการก่อสร้างรวมถึงการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน เส้นทางในระยะที่ สอง จะครอบคลุมตั้งแต่หัวหินต่อไปยังชุมพร และยาวไปถึงสุราษฎร์ธานีก่อนจะขยายต่อไปในระยะถัดๆไปสู่หาดใหญ่และชายแดนมาเลเซีย โครงการนี้ไม่ได้เป็นเพียงเส้นทางการเดินทางเพื่อผู้โดยสารเท่านั้น แต่ยังเป็นเส้นทางสำหรับขนส่งสินค้าที่จะช่วยให้การค้าระหว่างประเทศรวดเร็วขึ้นมาก ลองนึกภาพตามดูนะครับ สมมุติว่าคุณเป็นนักท่องเที่ยวที่อยู่ในกรุงเทพมหานคร และอยากไปเที่ยวเกาะสมุยจากเดิมคุณต้องนั่งรถไปสุราษฎร์ธานีหลายชั่วโมง แล้วต่อเรือไปเกาะสมุยแต่เมื่อรถไฟความเร็วสูง Southern HSR Phase สอง เสร็จสมบูรณ์คุณจะสามารถนั่งรถไฟความเร็วสูงจากกรุงเทพมหานคร มาถึงสุราษฎร์ธานีได้อย่างรวดเร็วและสะดวกมากขึ้น ใช้เวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงไม่ต้องเหนื่อยล้าจากการเดินทาง และยังสามารถประหยัดเวลาได้มากมาย ซึ่งตรงนี้จะช่วยเพิ่มโอกาสทางการท่องเที่ยว สร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่และทำให้เศรษฐกิจภาคใต้เติบโตได้อย่างยั่งยืน อีกมุมหนึ่งที่สำคัญคือความปลอดภัย รถไฟความเร็วสูงนั้นมีระบบการเดินรถที่ทันสมัยที่สุด ระบบสัญญาณระบบควบคุมการเดินรถและการจัดการสถานีล้วนถูกออกแบบมาเพื่อลดความเสี่ยงจากอุบัติเหตุเมื่อเทียบกับการเดินทางด้วยรถยนต์บนถนนสายหลัก โดยเฉพาะเส้นทางภาคใต้ที่หลายครั้งเรามักได้ยินข่าวอุบัติเหตุรถทัวร์หรือรถตู้ แต่การมีทางเลือกใหม่อย่างรถไฟความเร็วสูงจะช่วยลดปัญหาเหล่านี้ได้ Southern HSR Phase สอง ยังเป็นสัญลักษณ์ขององค์การพัฒนาระบบรางไทยเข้าสู่มาตรฐานสากล เพราะโครงการนี้ไม่ได้เป็นเพียงการสร้างรางหรือสถานี แต่ยังรวมไปถึงการยกระดับเมืองโดยรอบสถานีด้วย ตัวอย่างเช่นพื้นที่ชุมพรหรือสุราษฎร์ธานีเมื่อมีสถานีรถไฟความเร็วสูงเกิดขึ้น ก็จะกลายเป็นศูนย์กลางใหม่ที่สามารถดึงดูดนักลงทุน สร้างธุรกิจใหม่ๆ โรงแรมร้านอาหาร หรือแม้กระทั่งอสังหาริมทรัพย์ที่เติบโตตามไปด้วย นี่คือการกระจายความเจริญออกจากกรุงเทพมหานคร ไปสู่ภูมิภาคอย่างแท้จริง หลายคนอาจสงสัยว่าโครงการใหญ่ขนาดนี้ใช้เงินลงทุนมหาศาลแค่ไหน คำตอบก็คือใช่ครับการสร้างรถไฟความเร็วสูงต้องใช้เงินจำนวนมากในการก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐาน ไม่ว่าจะเป็นการวางรางสะพานอุโมงค์สถานีหรือแม้แต่การซื้อขบวนรถไฟแต่รัฐบาลก็มองว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าในระยะยาว เพราะเมื่อเสร็จสมบูรณ์รถไฟความเร็วสูงจะช่วยสร้างรายได้จากทั้งนักท่องเที่ยว ผู้โดยสารทั่วไปรวมถึงการขนส่งสินค้าอีกทั้งยังลดต้นทุนด้านเวลาและพลังงาน นอกจากนี้โครงการยังเปิดโอกาสให้ไทยสามารถเชื่อมต่อกับโครงข่ายรถไฟความเร็วสูงในอนาคตที่อาจต่อไปถึงมาเลเซียและสิงคโปร์ ลองจินตนาการดูสิครับว่าในอนาคตอันไกล คุณสามารถซื้อตั๋วรถไฟจากกรุงเทพมหานคร แล้วนั่งไปสิงคโปร์ได้โดยไม่ต้องขึ้นเครื่องบิน ใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมงในการเดินทางข้ามประเทศ ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่ทำให้ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เชื่อมต่อกันได้สะดวกขึ้น อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ Southern HSR Phase สอง น่าสนใจในปี สองพันยี่สิบสาม คือความคาดหวังจากประชาชนหลายคนเฝ้ารอโครงการนี้มานานเพราะรถไฟความเร็วสูงไม่ได้เป็นเพียงการเดินทางที่รวดเร็ว แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความทันสมัย การก้าวไปข้างหน้าของประเทศและความเท่าเทียมในการเข้าถึงโครงสร้างพื้นฐานที่มีคุณภาพ ไม่ว่าคุณจะอยู่กรุงเทพมหานครหรือภาคใต้คุณก็จะได้ใช้ระบบขนส่งที่มีมาตรฐานเท่าเทียมกับประเทศพัฒนาแล้ว และสำหรับการออกแบบสถานี Southern HSR Phase สอง นั้นแต่ละสถานีถูกวางแผนให้มีความทันสมัย รองรับผู้โดยสารจำนวนมากมีพื้นที่บริการครบครันตั้งแต่ห้องจำหน่ายตั๋วร้านอาหารศูนย์ข้อมูลการท่องเที่ยวไปจนถึงพื้นที่สำหรับผู้สูงอายุหรือผู้พิการ เพื่อให้ทุกคนสามารถใช้บริการได้อย่างเท่าเทียม นอกจากนี้ยังมีการออกแบบเชื่อมต่อกับระบบขนส่งท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นรถโดยสารรถไฟฟ้าหรือแม้กระทั่งรถรับจ้างสาธารณะ เพื่อให้การเดินทางของผู้โดยสารเป็นไปอย่างราบรื่นตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทาง ภาพรวมแล้ว Southern HSR Phase สอง ในปี สองพันยี่สิบสาม คือจุดเริ่มต้นของอนาคตการเดินทางใหม่ของประเทศไทย เป็นก้าวสำคัญที่จะเชื่อมโยงเศรษฐกิจ วัฒนธรรม และผู้คนจากกรุงเทพมหานครสู่ภาคใต้ และยังเป็นสะพานเชื่อมไทยสู่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างแท้จริง